ค่อนข้างเออ open weight เป็นที่น่าสนใจตอนนี้พอจะมีความคืบหน้าอะไรบ้างครับ
คนที่แรกคนที่แรกยังไม่บอกใครแต่จะออกข่าวตอนนี้ก็ได้
ครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่แล้วก็แอดมินทีนะฮะเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับศึก ONE ลุมพินีเมื่อคืนนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหไปดูที่สนามมาโคตรมันโคตรตื่นเต้นนะครับผมแล้วก็โอ้โหคิดว่าคนที่ดูทางบ้านเนี่ยน่าจะสนุกไปกับการแข่งขันครั้งนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าภาพชัดเนาะเออตรงที่แอดมินไปอยู่เนี่ยตรงนักข่าวเนี่ยมันมีตากล้องนะครับผมถ่ายรูปอยู่เขาทำงานอยู่แล้วมันก็บังเวลาที่แบบมาในมุมนึงอะไรเงี้ยฮะโอ้ต้องบอกว่าน่าเสียดายครับผมคือแอดมินถ่ายคลิปมาทุกคู่เลยนะแต่ว่าก็เดี๋ยวเอาไว้ลงให้ดูกันทีหลังนะครับผมตอนนี้ไปดูที่ตัว ONE Championship หรือว่าทางช่อง เจ็ด ก็ได้นะครับผมอ่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยแอดมินมีอัปเดตข่าวนะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่าในทัวร์นาเมนต์ชิงเงิน สามสิบห้า ล้านบาทแบบไม่จำกัดน้ำหนักนะฮะเมื่อคืนครับผมตอนหลังจากที่จบการแข่งขันแล้วเนี่ยทางคุณชาตรีนะครับผมก็มีโอกาสให้สัมภาษณ์นะครับว่ามีนักมวยไทยคนหนึ่งนะครับที่ตอนนี้เปิดเผยได้นะว่าจะเข้าแข่งในรุ่นไม่จำกัดน้ำหนักนะครับผมศึกทัวร์นาเมนต์ชิงเงินรางวัล สามสิบห้า ล้านบาทเนี่ยก็คือทาง
คนสุดท้ายคือตอนนี้เนี่ยมันเป็นที่ค่อนข้างเออ open weight เป็นที่น่าสนใจตอนนี้พอจะมีความคืบหน้าอะไรบ้างครับ
คนที่แรกคนที่แรกยังไม่บอกใครแต่จะออกข่าวตอนนี้ก็ได้
ครับ
อ่าฮะ
อ่าผมเอาสินสมุทรคนไทยคนที่แรก
อ่า
ในกรังปรี
ครับ
ผมยังไม่ผมยังไม่บอกสินสมุทรนะ
ยังไม่ได้บอก
<laughs> ออกข่าวได้ออกข่าวได้ the first person in the sixteen man Grand Prix สินสมุทร
โอเค อื
โอเค
ม
แต่ค่อยๆนะเพราะว่าเราจะ เราเราตอนนี้จากทั่วโลกเราแล้วก็ค่อยๆออกข่าวออกข่าว
ครับ
แล้วก็ตอนเสร็จแล้วโอเคจะจะโชว์ the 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 bracket ภาษาไทยไม่ออก
อ่าใช่ครับตารางการแข่งขันว่ามีใครบ้าง
ใช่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 
สินสมุทรนะครับผมสอกินมีนะฮะอควาแมนของเรานั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่านี่ก็เป็นหนึ่งในความหวังของไทยเรานะครับเพราะว่าเป็นนักชกที่อยู่ในรุ่นน้ำหนักที่หนักอยู่พอสมควรเนาะน่าจะต่อย เจ็ดสิบเจ็ดกิโลถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความหวังเลยนะฮะสำหรับสินสมุทรสอกินมีนะครับผมต้องบอกว่าเปิดตัวมาคนแรกก็น่าดูแล้วนะครับผมสำหรับทางสินสมุทรเนาะลองคิดดูในตารางมวยไทยนะครับผมอย่างเช่นในรุ่นของเมื่อวานอย่างที่บอกแมนแบนตัมเวทของน้องโอเนาะก็มีทั้งน้องโอนะครับผมมีทั้งเสมาเพชรเนาะแล้วก็อย่างรุ่นไฟเวทเล็กลงไปหน่อยแต่ว่าน่าจะเป็นรุ่นที่ยังพอปะทะได้นะมีรถถังรุ่นซูเปอร์เล็กพันพยัคฆ์นะครับผมหรือแม้กระทั่งรุ่นเดียวกันกับ เจ็ดสิบโลมีตะวันฉายนะมีซุปเปอร์บอลนะครับผมมีสิทธิชัยนะฮะโอ้มีจามาอะไรอย่างนี้นะฮะโอ้ต้องบอกว่านักมวยไทยนะครับใน ranking พวกนี้เนี่ยต้องน่าดูมากๆนะถ้าเกิดว่ามาเจอกันเนาะแล้วก็ในรุ่นของสินสมุทรเองก็มีรีเกนเออร์เซลที่เป็นแชมป์อยู่ด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงรุ่นใหญ่ๆกว่านั้นเดี๋ยวไม่รู้ว่า จะมีใครบ้างนะใน สิบหก คนนี้นะครับยังไงถ้าอยากรู้ว่ามีใครบ้างยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแอดมินทีจะได้พยายามไปติดตามหาข่าวสารแบบนี้มาให้รับชมกันนะฮะแล้วก็อยากจะให้มีใครไปแข่งขันบ้างก็ไปลองคอมเมนต์ได้นะครับผมทาง ONE Championship ทางคุณชาตรีเนี่ยตั้งใจที่อยากฟังความเห็นแฟนๆอยู่แล้วว่าอยากได้ใครมาแข่งขันในศึก Open Weight ชิงเงิน สามสิบห้า ล้านบาทนะครับผมยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับผม